สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ดวงกำลังเปิด พร้อมจะบรรเจิดหรือยัง มีภารกิจใหม่ งานใหม่ อาจจะได้เรียนต่อด้วย อาจจะได้ดูงาน อาจจะได้ศึกษา มีโอกาสใหม่ๆ มีข้อความบางอย่างกำลังจะส่งมาถึงคุณ มีสารบางอย่างกำลังจะส่งมาถึงคุณในเร็วๆนี้ โอ้ มาใบแรกก็ถ้วยเลย นะจ๊ะ สู้สิ โอ้โห สามใบพอละ คือไม่รู้จะเปิดอะไรแล้วอะจะบรรเจิดจริงๆอะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ดวงเปิดแล้ว ดวงเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้ามาแล้ว ส่งหยิบยื่นมาให้แล้วนะคะ ความรัก โอกาส ภารกิจ อะไร ก็แล้วแต่ที่คุณ รออยู่ตอนนี้ หรืออาจจะเคยขอพรเอาไว้ แล้วงานนี้คุณสู้ไม่ถอย สู้เต็มที่ ลุย เป็นลุย แล้วเกิดอะไรขึ้น เกิด The Sun ชื่อเสียง ความปัง ความบรรเจิด คือนี่ไม่ได้เซตไพ่ไว้นะคะ เปิดออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆ มีความสว่างไสวเฉลิมฉลอง เกิดขึ้นเหมือนกับการเป็นเด็กกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง อะไรที่มันแบบมันฟอ มันแย่ มันเหมือนมันตายไปแล้วเนี่ย มันได้เกิดขึ้นมาใหม่ มันเจิดขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ อ่ะ จริงๆนี่ถ้าเกิดจะพูดจริงๆนี่คือจบแล้วนะ สามใบจบแล้วนะ อ่ะ แม่หมอใจดีเปิดต่อ เพราะอะไร เพราะเหนื่อยมานาน เหนื่อยแต่ไม่คุ้มเหนื่อย เหนื่อยเหมือนบางคนทำงานนะ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแบ่งหัวคิวอะ แบบนั้นเลย บางคนทำแล้วเป็นแบบนั้นเลย ได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำแล้วมันไม่คุ้มเหนื่อย มันเหนื่อยเหนื่อยมันได้ไหมมันได้กำไรมันได้มันก็ได้นิดเดียวบางทีมันก็ขาดทุน นะ มันก็ได้มาแหละ แต่มันไม่ได้คุ้มเลย แต่ตอนนี้ ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้ว อื้อหือ ท่านท้าวเวสสุวรรณให้โชคนะคะ ท่านทั้งหลาย รวมทั้งคือท่านเห็นว่าคุณพยายาม ท่านเห็นว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ ท่านเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์และเป็นคนที่มีความพยายามด้วย ไม่ใช่ว่านอนรอแบบ นอนรอพอแบบว่าพอเอ้ยมีแบบหมอดูทักว่าช่วงนี้ดวงดีมันก็นอนรอเฉยๆไม่ใช่คุณไม่ใช่คนแบบนั้น คุณเป็นคนดิ้นรน โอ้โห เมื่อกี้ The Sun มี The Star อีก แถมนี่แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลง โอ้ย พอเปิดละ มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหันครั้งใหญ่เพียงแต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะเป็นทุกขลาภ อ่ะอย่าเพิ่งเครียดนะ ทุกขลาภเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติได้โชคได้ลาภมาไปทำบุญซะ ไปทำบุญซะอย่างน้อยก็อ่ะได้เสียเงินไปแล้วเนาะนะคะหรืออาจจะมีอะไรที่แบบฉับพลันกระทันหันเปลี่ยนแปลงแบบอยู่ดีๆชึบ ชีวิตเปลี่ยนเลย ถูกหวยมาเอ้ยขออภัยค่ะถูกลอตเตอรี่ อะไรแบบนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรืออาจจะไม่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมา คิดไม่ถึงอยู่ดีๆยอดขายมาคาดบางท่านเป็นนายหน้า ได้ค่านายหน้ามาแบบโหหลักคิดไม่ถึงเลยหงายท้องหงายไส้กันไปเลยเพราะอะไรเพราะอะไรเดี๋ยวจะให้ดู นะคะนี่เงินมาแล้วเงินมาแล้วเงินอยู่ในมือเพราะอะไรเพราะภารกิจภารกิจอะไรภารกิจที่ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านมอบให้นี่หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นที่เป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้ใครนับถืออะไรไปดู นะคะ และทำบุญถวายอุทิศถวายท่านด้วยนะบวกกับคุณเป็นคนมีพรสวรรค์เป็นคนมีหัวคิดเป็นคนคิดการไกลเป็นคนที่คิดอะไรไม่หยุดนิ่งพัฒนาอยู่ด้วยตลอดเวลาสิเป็นอะไรนี่เป็นมนุษย์ต่างดาวมาเกิดเหรอ <laughs> ล้ำอยู่ตลอดเวลาคิดอะไรล้ำไม่เหมือนคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ความล้ำของคุณสร้างเงินได้ ไม่ใช่ว่าล้ำเฉยๆไม่ใช่ว่าแปลกเฉยๆแต่ความแปลกความล้ำสร้างเงินสร้างอนาคตให้ตัวคุณได้ตอนนี้เหมือนกับตั้งมั่นอยู่ The Moon มันคือมัน มันเหมือนกับ อยู่ในเงามืดแต่มีพระจันทร์ส่องแสงสว่างมาดวงบัลล่ำเลย นะ ความมี sixth sense สิ่งที่มองไม่เห็นช่วยเหลือคุณอยู่ โชคจากสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะ จะมีความมั่นคง มั่นคงไม่พอ บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือเลื่อนก้าวกระโดดอ่ะมันก้าวกระโดดอ่ะ มีความโด่งดังเกิดขึ้น นะมีความโด่งดังหรืออาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคนที่ทำงานกลางคืนรุ่งมากๆเลย นะคะแต่อยากให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุฉับพลันกระทันหันนิดนึงเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรเรื่องของ ฟืนไฟการตกจากที่สูงต่างๆนานาฟ้าผ่าอะไรประเภทนี้เพราะช่วงนี้หน้าฝนด้วย นะเรื่องของที่อยู่อาศัยการมีรอยร้าวแตกร้าวตรงไหนให้เช็คบ้านดูด้วยนะคะ การและใบไพ่ใบนี้ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วพอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แม่หมอก็เลยเปิดขยายออกมากลายเป็นว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นยังไง เลิศเลย The World ใหญ่ที่สุดในสำรับแล้ว เป็นโลกทั้งใบให้คนทั้งโลกนะคะโอ้อย่างบางคนแบบอยู่ดีๆก็อาจจะกลายเป็นเลื่อนตำแหน่งไปตำแหน่งแบบกระโดดขึ้นไปเลยอะสองขั้นสามขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่าง นะ อ่ะดวงบรรเจิด ดวงเปิดละพร้อมจะบรรเจิดหรือยัง อืม เหนื่อยเลย นะไพ่ใหญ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 ่ทั้งนั้นเลยอ่ะโอเคขอให้โชคดีนะคะ